สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโน้ส อุดม แต้พานิชนักพูดที่รวยที่สุดในไทยกับมีธุรกิจห้าแห่งกับรายได้บริษัทจัดแสดงโชว์สุดทึ่ง โน้ส อุดม แต้พานิชเป็นหนึ่งในศิลปินที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการทอล์กโชว์หรือเดี่ยวไมโครโฟนในเมืองไทยมากกว่า ยี่สิบ ปีด้วยศิลปะการพูดที่มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ทำให้มีเหล่าแฟนคลับทุกรุ่นทุกวัยติดตามกันหนาแน่นซึ่งกว่าจะเป็นโน้ส อุดม แต้พานิชอย่างทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะเขาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองโดยเจ้าตัวนอกจากจะเป็นนักทอล์กโชว์แล้วเขายังเป็นนักธุรกิจอีกด้วยจากการตรวจสอบข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบรายชื่อของโน้ส อุดม แต้พานิชนั่งเป็นกรรมการบริษัทห้าแห่งโดยมีรายละเอียดบริษัทดังนี้บริษัททุเรียนจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ดำเนินธุรกิจจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มไอศกรีมและเบเกอรี่ปัจจุบันทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ สามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท เก้าสิบเก้า สตางค์กำไร สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบหก บาท หกสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ สิบล้านสี่แสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ขาดทุน สิบล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยแปด บาท ยี่สิบหก สตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท เก้าสิบ สตางค์ขาดทุน หกล้านห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ บาท หกสิบเจ็ด สตางค์บริษัทพอดีพาณิชย์จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดำเนินธุรกิจออกแบบผลิตภัณฑ์รับจ้างการแสดงและเขียนหนังสือเพื่อจำหน่ายปัจจุบันทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาทโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ สี่ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ขาดทุน เก้าล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามสิบห้า บาท สิบหก สตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ สี่ล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท ห้าสิบสอง สตางค์ขาดทุน สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสาม บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ สองล้านหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ขาดทุน สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท หกสิบเจ็ด สตางค์บริษัทลองรวยจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการขายปลีกตัวแทนจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคปัจจุบันทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ เจ็ดสิบเก้า บาท สิบเจ็ด สตางค์ขาดทุน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบหก บาท หกสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สิบสี่ สตางค์ขาดทุน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบห้า บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์บริษัทเมดอินแฮปปี้แลนด์จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำเนินธุรกิจจัดงานแสดงโชว์รับจ้างแสดงถ่ายโฆษณาแสดงแบบปัจจุบันทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาทโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ หนึ่งร้อยหกสิบหกล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบแปดบาทเก้าสิบห้าสตางค์กำไร สามสิบหกล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเก้าบาทสี่สิบเก้าสตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ เก้าล้านห้าแสนแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่บาทแปดสิบหกสตางค์ขาดทุน สิบเอ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบหกบาทสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบหกบาทสี่สิบสี่สตางค์ขาดทุน สิบแปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามบาทสิบหกสตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ ยี่สิบแปดล้านหกแสนแปดพันเก้าร้อยเอ็ดบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์กำไร แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทยี่สิบเก้าสตางค์บริษัท เอ็ม โอ ดี Shop จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยดำเนินธุรกิจออกแบบและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกทุกชนิดปัจจุบันทุนจดทะเบียน ห้า ล้านโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้ สิบสองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสิบสามสตางค์กำไร สี่ล้านสามแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบสองบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสามบาทห้าสิบห้าสตางค์กำไร ห้าล้านสองแสนห้าพันแปดร้อยสิบบาทสิบเจ็ดสตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ เจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยยี่สิบสามบาทสามสิบแปดสตางค์กำไร หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพันสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบสี่สตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสองพันแปดสิบสามบาทสิบเก้าสตางค์ขาดทุน ห้าแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบสี่บาทหกสิบเอ็ดสตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบหกบาทสิบสี่สตางค์ขาดทุน สามแสนสี่พันสองร้อยห้าสิบสามบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก อี News ยี่สิบสี่ ที วี
ขอบคุณครับ